คนโชคดีเพียงหนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะคะ ที่จะเลื่อนมาเจอบุญนี้ วันนี้วันพระไม่ได้ตั้งจิตตั้งใจปล่อยปลาหน้าเขียงให้รอดพ้นจากความตาย ขอบุญนี้จงสะท้อนย้อนกลับมาหาตัวข้าพเจ้าและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ขอให้ข้าพเจ้าและกัลยาณมิตรทั้งหลายจงเข้าถึงซึ่งพระนิพพาน หากไม่ถึงพระนิพพานเพียงใดขอคำว่าไม่มีไม่พอไม่รู้ จงอย่าได้เกิดขึ้น ขอให้ปลาพวกนี้อยู่ตลอดปลอดภัย ชั่วอายุไขของเขา ขอพญายมราชท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่สิริพุทธอมาตย์อินพรหมยมยักษ์คนทันนาคา แม่พระ